นี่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 
ชิม นี่ครับดูให้ชัดๆ 14 องศา สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วกับครอบครัวตัวอ้วน แต่วันนี้มาแค่2อ้วน <laughs> หนีลูกเที่ยวครับวันนี้ <laughs> ก็วันนี้เราจะมารีวิวภูทับเบิกหน้าร้อนนะครับ ว่าจะอุ๊ยแมลง ว่าภูทับเบิกหน้าร้อนจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวห้องพักกันนะครับ ผมมาถึงก็ เกือบมืด พอเข้าห้องเช็คอินเสร็จก็มืดพอดีที่วิมานเมฆรีสอร์ทนะครับ บนภูทับเบิก ในช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าห้องพักเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ ไปดูกันครับ นี่ครับ เมื่อเดินเข้าห้องมาก็จะมีเตียงเป็น2เตียงยาวต่อกันนะครับ นอนได้4ท่านถึง6ท่าน ก็จะมีทีวีให้ มีจานดาวเทียมให้ มีพัดลมให้ ส่วนห้องน้ำ ห้องน้ำก็เป็นชักโครกครับ ทำเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊ส สะอาดครับ อ่างล้างหน้า ทีเด็ดเลยครับ วิวด้านหลัง นอกกระชาน กล้องผมอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ดาวบนดินสวยมากๆ ว้าว กล้องมองไม่เห็นเลย เสียดายกล้องมองไม่เห็น ไม่เห็นไฟอะไรเลย ของจริงสวยมากๆ ไฟสีส้มเป็นทางยาวๆ เยอะๆ ดาวระยิบระยับ เดี๋ยวไปดูในห้องกันต่อนะครับ อันนี้ก็สั่งหมูกระทะมาชุดหนึ่ง ชุดหนึ่ง500นะครับ ชุดหนึ่ง500มีหมูประมาณครึ่งกิโล มีผัก มีมาม่า มีวุ้นเส้น มีเต้าหู้ มีไข่2ใบ แล้วก็น้ำจิ้มขวดหนึ่ง 500นะครับ พอได้อิ่มอยู่ ส่วนค่าห้องพัก ที่ผมมาช่วงนี้เป็นช่วง low season นะครับ หน้าร้อน วันที่ 22 เมษเอ้ย 22 มีนา มา2คนเขาคิด คนละ500ก็เป็น 1,000 บาท แต่ถ้ามา4คนก็ไม่แน่นะครับว่าเขาจะลดลงหรือเปล่า เสียดายจังครับ กล้องมองไม่เห็นไฟ ลองปิดไฟหลังครัวสิ เฮ้ย หลังครัว แหม ไม่เห็นอยู่ดีอ่ะ เสียดาย ก็โอเค เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกัน แล้วก็มองวิวดาวบนดินไปด้วย มาครับ ลุยกันครับ หมูกระทะ อาจจะมืดหน่อยนะครับ บรรยากาศภูทับเบิก อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 25 องศาครับ ถือว่าหนาวเลย จากเราจากเจอร้อนๆมาจากลพบุรี มาถึงนี่หนาว ต้องรีบหาผ้าห่มทันที
หนาวมาก
มาครับ ลุย
อืม อืม ฟินไปเลย
เยี่ยมเยี่ยม อากาศหนาวๆครับหมูจุ่มร้อนๆหมูกระทะ แจ่มเลยโอเคครับ เดี๋ยวไปพบกันตอนเช้า เราจะพาขึ้นไปดู หอวัดอุณหภูมิว่าช่วงเช้าอุณหภูมิบนนี้หน้าร้อนจะเท่าไหร่ นะครับ โอเคครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ตอนนี้6 โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่จุดวัดอุณหภูมิกัน คาดว่าอุณหภูมิน่าจะประมาณ 20 หรือ 22 องศา ทั้งแถบมีผมนอนอยู่หลังเดียวนะครับ วันจันทร์ <laughs> เป็น10หลังมีผมนอนอยู่หลังเดียว ดาวบนดินเริ่มหายไปแล้วครับ กลางคืนสวยมากนะดาวบนดินช่วงนี้ ก็มีหมอกฟุ้งๆครับ แต่อากาศบอกเลยหนาวครับ เหมือนหน้าหนาวเลย โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นไปบนจุดวัดอุณหภูมิกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ จุดชมวิว หอวัดอุณหภูมิ หอบกินครับ <laughs> หอบแดก โอ้โห กว่าจะเดินขึ้นมาถึง เป็นยังไงร้อนไหม เดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิกันว่าตอนนี้เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 23 มีนาคม 64 นะครับ น่าจะ 20 ต้นๆ มีหมอกฟุ้งๆให้เห็นนะครับ 20 วันนี้วันที่ไหนล่ะ อุณหภูมิขอดูกันตรงไหน 14 องศา นี่ครับดูให้ชัดๆ 14 องศา โอ้ชมวิวกันครับ ตอนนี้ลมสุดยอด อยู่ลพบุรีนี่ร้อนเหงื่อแตกตั้งแต่เช้า คุ้มค่าครับกับการหนีร้อน มานอนหนาวที่ภูทับเบิก สุดยอดมากๆ หนาวครับ 14 องศา หน้าร้อนก็สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวสายๆแล้วว่าจะไปวัดป่าภูทับเบิกนะครับ ไปไหว้พระกันสักหน่อยก่อนกลับ โอเคเลยครับวิวตอนเช้าอันนี้เป็นการมารอบที่2นะครับ รอบแรกเดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูว่า รอบแรกที่ผมมาครั้งแรก ในชีวิตจะเจออะไรบ้าง อันนี้ครั้งที่2ในชีวิตมาเที่ยวหน้าร้อนที่คนเขาไม่มาเที่ยวกัน แต่ได้บรรยากาศ14องศาสุดยอดครับ เฮ้ยตอนเรานอนเราเห็นเขาลูกนี้นี่
นะ
เนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
โอเคครับไปหาอะไรร้อนๆกินเดี๋ยวยืนซึมซับบรรยากาศวันนี้สักพักหนึ่ง ถนนสวยมากครับนี่คดโค้งขึ้นมาฟึบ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  ตรงนี้ก็จะเป็นวิวผาหัวสิง เราอาจจะแวะหรือไม่แวะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับ หมอกฟุ้งๆ ใครจะคิดครับบรรยากาศหน้าร้อน อยู่ลพบุรีร้อน36 37 38องศา มาที่นี่14องศาครับ ยอด พระอาทิตย์ขึ้น สวยงาม หาอะไรร้อนๆกินกันดีกว่า เอา โอวัลตินแก้วหนึ่งครับขนมปังปิ้ง
เอาปังสองได้
2 มันหนาวอย่างนี้ทุกวันไหมครับ
วันนี้อากาศเปลี่ยน แล้ววันนี้หนาวแต่ทุกวันไม่หนาว แต่ทุกวันก็อุ่นหน่อยค่ะ
อ๋อแสดงว่าโชคดีขึ้นมา
วันนี้
ด้านนี้ลานกางเต็นท์ของรัฐวิสาหกิจนะครับ รองรับเต็นท์ได้โอ้โห ผมว่าก็เยอะอยู่นะครับ50หลังขึ้น ต้องมา สายกางเต็นท์ เดี๋ยวเพราะว่ารอบนี้ผมมาผมไม่ได้เอาเต็นท์มาผมมาทำงานแล้วก็เลยแวะ นอนคืนหนึ่ง4องศา น้ำค้างเต็มเลยครับ โอเคได้โอวัลตินแล้วไปกินโอวัลตินกันดีกว่า ผมกินกาแฟเขาไม่เป็นนะครับดริปโอวัลตินเป็นอย่างเดียว ได้มาแล้วของร้อนๆของหวานแต่เช้า เดี๋ยวกลับไปล่อหมูกระทะกันต่อครับ เหลือจากเมื่อคืนเสียดายตั้ง500ออกมาสำรวจ ด้านนอกไงนะครับ จะมี เป็นบ้านหลังเล็กๆอยู่ติดริมผาเลยนะครับ เหมือน เอาไว้ให้นั่งเล่นมีปลั๊กไฟ มีโต๊ะ4ตัว ไม่รู้ว่าถ้านอนคนเดียวก็นอนได้ครับ มีผ้าปูผ้าห่ม วิวสวยนะครับตรงนี้ เป็นบ้านหลังเล็กๆเล็กๆๆนอนได้คนหนึ่ง ขออนุญาตเข้าไปสำรวจ อ๋อนอนได้คนเดียว ถ้าสายมาคนเดียวก็ชิวๆเลยครับ เหมือนบ้านส่วนตัวหลังเล็กๆนี่ดูวิวด้านหน้า ใครชอบปลีกวิเวกคนเดียวนี่แจ๋วเลยครับ มีหลายหลังอยู่ วิวสวยครับ วิมานเมฆรีสอร์ท แนะนำครับ ตรงนี้ก็จุดชมวิวสวยมาก ต่อครับ เมื่อคืนกินไม่หมด
มันเหมือนจะน้อยอะเนาะ เหมือนว่าอุ๊ยน้อย
เดี๋ยวกินเสร็จเราไป ไหว้พระ กันต่อครับ วัดผาซ่อนแก้วเฮ้ย ไม่ใช่ วัดป่าภูทับเบิก ผาซ่อนแก้วไปแล้ว นะครับ กินกันต่อ หอมๆยั่วๆ มา เช้าเช้าร้อนๆควันตุยๆว้าว กินแก้หนาวกันครับ สุดยอด แวะไล่สตรอเบอรี่หน่อยนะครับ เก็บสตรอเบอรี่กันสักครึ่งโล ก่อนไปวัดป่าภูทับเบิก เจ้าไก่น้อย ไปที่เข้าไปเก็บ เจ้าของสวนบอกให้ชิมได้นะครับ นี่ไง นี่ไงลูกใหญ่ ลองชิมได้หวานไหม
อืม เลือกชิมลูกใหญ่เลยแล้วก็ไม่โง่ชิมลูกเล็กหรอก
<laughs> นี่โห
เห็นไหม
แดงๆสวยๆลองชิมได้หวานไหม
อืมหวานเจี๊ยบเลยอืม
โอเค
อืม
ลองชิม
อืม ว่าเก็บไปอะไรอ่ะ
ถามเจ้าของเขา
พี่คะเก็บ
สะใจนางเขาแล้วครับ มาเก็บสตรอเบอรี่หน้าร้อน
นี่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  แล้วก็คงจะไม่ถึงบ้านอ่ะ
หมดบนรถก่อน
ใช่
เจ้าของสวนใจดีนะครับ เก็บไปกินไปก็ได้ <laughs> ไปชั่งน้ำหนักคนข้างบน สตรอเบอรี่หน้าร้อนครับ ชิม อ๋อ สตรอเบอรี่เย็นด้วย อากาศมันเย็น เจ้า ไปเก็บกันต่อครับ ได้มาพอสมควรแล้วครับ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย ใครจะมาเก็บช่วงนี้ก็มานะครับ สวยงาม เด็ดปุ๊บ เข้าปากเลยครับอย่ารอชิม งาม สดชื่น เยอะแยะ โอเคครับเดี๋ยวไปชั่งกัน แล้วขึ้นไปวัดป่าภูทับเบิกกัน
ที่เก็บพอแล้วก็เรียกได้นะคะจะได้ขึ้นไป
ครับ ชั่งเลยก็ได้ครับ มาตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับวัดป่าภูทับเบิก บรรยากาศร่มรื่นมากมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ว่าความสวยงามจะขนาดไหน ไปดูวิวข้างบนกันครับ ทางขึ้นนะครับวัดป่าภูทับเบิก เอาเรื่องเหมือนกัน ถ้าทำเสร็จคงจะสวยงามน่าดูครับ มีสัตว์ในวรรณคดี เยอะเลย เพิ่งเสร็จไปไม่กี่ตัว 3-4 ตัว ที่ลงสีเสร็จแล้ว
อันนี้มันนี่มังกร
มานี่มังกร โอเคครับอีกหน่อยนึง จะถึงจุดชมวิวกันแล้ว อีกหน่อยเดียวครับ จะถึงแล้ว ทางขึ้น เจดีย์นะครับ มีกระไดอีกชุดหนึ่ง ไปลุยต่อ จะชมความงามก็ต้องเหนื่อยกันหน่อยครับ ไปลุยต่อ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ตรง พระเจดีย์เรียกอะไรก็ไม่รู้ ก็ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ก็ถือว่าสวยงามมาก เดี๋ยวเดินชมรอบๆก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง เทรูปมังกรตัวยาวมาก เฮ้ยมังกรหรือพญานาค
พญานาค
ถ้าเสร็จสมบูรณ์คงเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่สวยมาก โอเคครับทริปสั้นๆของเรานะครับมาจบที่วัดป่าภูทับเบิกเดี๋ยวก็ จะตีรถลงแล้วนะครับ เป็นไง
สุดยอด
เหนื่อย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน ทะเล กลางเต็นท์ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะลาลับแล้วนะครับ แคมป์เราก็ตั้งเสร็จแล้ว แคมป์หรืองานวัดก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูปลาหมึกกับกุ้งเสร็จหรือยัง
เห็นยังเห็นวิวยังเห็นวิวไหมคะ
อันนี้จุ้งเผา
โอ้พี่ทำมา
ยังเหลืออีก
พี่ ถ่ายรูปให้หนูบ้าง
อันนี้ ปลาหมึก
พี่ได้รองเท้าหนูมาดิ
อันนี้คนย่าง
ไม่ได้รองเท้าพี่มาแล้ว
ทำให้อร่อยนะ
อ้าวพี่เตอร์กูหาพี่
ชมบรรยากาศครับ
ว่าให้พี่เอ็มถือให้
สวยงาม มืดแล้วก็ยังสวย
โอ้ย
ตอนนี้ก็ เต็นท์ทุกเต็นท์ก็เปิดไฟ นะครับหนึ่งเต็นท์ สองเต็นท์ มาเต็นท์เรา เดี๋ยวเต็นท์พี่เขากำลังจุดตะเกียง ตรงนั้นอีกสองเต็นท์ แบบเงียบๆ โอเคครับเดี๋ยวทานข้าวเย็นกัน บรรยากาศชิวๆครับทะเล พักผ่อนชาร์จแบตร่างกายตัวเอง